วิธีการยกเลิกบิลนะครับ หรือว่า refund นะครับ จะมีวิธีการดังนี้นะครับ อย่างเช่นว่านะครับ เครื่องหมายลบไปนะครับโต๊ะเจ็ดนะครับ มาสั่งอาหารซาลาเปาหมูสับนะครับ กดออเดอร์เข้าห้องครัว คราวนี้เนี่ย นะครับผมสมมุติว่านะครับ ลูกค้ามาทำการชำระเงินนะครับ ผมกดจ่ายเงิน คราวนี้นะครับ ลูกค้าชำระเงินเป็น อ่า wallet นะครับ แต่ว่าผมไปเลือกแบงค์ นะครับผมแล้วผมกดตรวจสอบไปเนี่ย นะครับคราวนี้วิธีการชำระเงินไม่ถูกต้องนะครับ เราสามารถนะครับ ทำการเรียกบิลเมื่อสักครู่นี้กลับมานะครับทำการยกเลิกแล้วก็ทำการจ่ายใหม่ได้นะครับ โดยการคลิกไปที่รูปรถเข็นข้างบน นะครับ เห็นไหมฮะรูปรถเข็นข้างบนตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับเราก็จะเห็นบิลนะครับ หมายเลขบิลเมื่อสักครู่นี้ของลูกค้าสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับอ่าผมกดตัวนี้นะครับ กดดู นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบแล้วนะครับ ผมก็ทำการกด จ่ายเงินนะครับอ่าแล้วก็เลือกไปที่แบงค์นะครับ ให้แบงค์ติดลบไปสองสองห้าให้มันหักล้างกันนะครับ กดตรวจสอบนะครับ กด next order คราวนี้เนี่ยเรากดไปที่รูปรถเข็นนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาดูนะครับ เห็นไหมฮะสองสองห้าตรงนี้ยอดนี้หักลบกันแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยให้เรา copy ตัวนี้มานะครับ ที่เป็นบวกนะครับสองสองห้า copy มาตัวนี้นะครับตรงกลาง มันก็จะเรียกบิลก่อนหน้านี้มา จากนั้นเนี่ยทำการชำระเงินนะครับ แล้วเราก็ทำการเลือกชำระเป็น wallet นะครับผม เพราะว่าเมื่อสักครู่ลูกค้าชำระเป็น wallet แต่ว่าว่าเราไปเลือกแบงค์นะครับผมก็จะเลือก wallet กดตรวจสอบนะครับ next order นะครับ กลับไปที่รถเข็นนะครับ เห็นไหมฮะ ยอดนี้หักลบกัน อันนี้เป็นยอดใหม่แล้วนะครับ วิธีการก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม